สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับแท่นชาร์จไร้สายนะครับ จากยี่ห้อ HOCO ครับ รุ่น ซี ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด ครับ แท่นชาร์จตัวนี้นะครับ เป็น three in one นะครับ Multi Function Wireless Charger นะครับ ก็คือมี สาม ฟังก์ชันนะครับ อยู่ในตัวเดียวนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือเป็นแท่นชาร์จไร้สายที่สำหรับใช้กับอุปกรณ์พวกโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นมาตรฐาน คิว ไอ นะครับ ก็สามารถที่จะจ่ายพลังงานให้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ iPhone นะครับ หรือว่าจะเป็นของ Android Phone ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีช่องนะครับสำหรับที่จะเสียบชาร์จให้กับตัว AirPods นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวกล่อง AirPods นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็จ่ายไฟชาร์จได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องนะครับ แล้วก็เป็นแท่นสำหรับที่จะชาร์จไฟให้กับตัว Apple Watch นะครับ ก็สามารถที่จะรองรับตัว Apple Watch ได้ทุกขนาดนะครับ ก็สามารถชาร์จได้จากตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวชิ้นงานนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทานะครับสำหรับการจ่ายพลังงานนะครับ รับพลังงานด้วย ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะไปอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี Type C เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ลองมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีบอกสเปคนะครับของ Input แล้วก็ Output นะครับ รุ่น ซี ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ Input นะครับ ก็สามารถที่จะรองรับได้ที่ ห้า โวลต์นะครับ สอง แอมป์ แล้วก็ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ นะครับ ในส่วนของ Output นะครับสำหรับจ่ายให้กับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ได้ถึง ห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์ แล้วก็ สิบ วัตต์เลยนะครับ ส่วน Output ที่ต่อแล้วก็จ่ายให้กับตัว Apple Watch นะครับ ก็จะอยู่ที่ สอง วัตต์นะครับ แล้วก็ Output นะครับที่ต่อให้กับตัว AirPods นะครับ ก็จะอยู่ที่ สาม วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ ใช้ตัวเดียวนะครับ สามารถชาร์จได้ สาม อุปกรณ์เลยนะครับ กลับมาพูดถึงวัสดุกันนิดนึงนะครับ ก็สร้างจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะกระทัดรัดวางบนโต๊ะก็สวยดีนะครับ ต่อมาในส่วนของระบบการป้องกันนะครับ ก็มี protection circuit กันในส่วนของกระแสไฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าจะไม่จ่ายไฟและทำอันตรายให้กับอุปกรณ์เรานะครับ นอกนั้นนะครับ ก็ยังสามารถรองรับตัว Quick Charge สามจุดศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการชาร์จเร็วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะมาลองทดสอบใช้งานดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ Apple Watch นะครับ แล้วก็ลองเสียบเข้าช่องแท่นชาร์จดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะชาร์จไฟเข้าไปได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็จะเป็น Apple Watch นะครับ วางเข้าไปนะครับ มันก็จะดูดนะครับ ชาร์จเรียบร้อยครับ อตอนนี้ก็ยังชาร์จอยู่นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติเลยนะครับ ไฟก็จะขึ้นเป็น indicator บอกตรงนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จ ตัว Apple Watch นะครับ AirPods นะครับ แล้วก็ตัวโทรศัพท์ได้พร้อมๆกันเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ